ถามว่าลัคนา ราศีมังกรเนี่ยปีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่หมอบอกว่าดวงดวงคุณดียาวๆนะแต่มังกรหลายๆท่านซึ่งกำลังตั้งคำถามว่ามันจะดีจากอะไรเพราะว่าตอนนี้เครียดเหลือเกินคือว่าตั้งแต่มกราจนถึงยี่สิบแปด ยี่สิบแปด มกราเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวเสาร์ดาวศุกร์นะคะดาวเสาร์นี่เป็นดาวประจำตัวตนของคุณแล้วและดาวศุกร์เป็นดาวการงานดาวศุกร์เป็นดาวภพปุตตะความสนุกความสนานต่างๆบุตรหลานบริวารต่างๆเขามาจับคู่กันในเรื่องของการเงิน มันก็แบ่งออกเป็นสองกรณีหลักๆนะฟังตั้งใจฟังให้ดีอยู่อยู่อาการแบบนี้ประมาณถึงยี่สิบแปดมกรา นะคะจังหวะดวงดี จังหวะดวงดีนะเป็นคนมีฐานะการเงินที่ดีหรือเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงเนี้ยอาจจะกำลังวางแผนลงทุนอะไรบางอย่างหรือลูกน้องบริวารอาจจะนำมาเรื่องของความทุกข์อกทุกข์ใจการลาออกการจุกจิกหัวใจนะคะหรือเรื่องเงินเงินทองทองก็จะเป็นช่วงนี้หรือแม้กระทั่งคนทำธุรกิจอาจจะมีคู่แข่งขันคู่ต่อสู้นะคะอาจจะต้องแข่งกันเรื่องราคานู่นนี่นั่นมันก็ทำให้คุณเครียดได้หกเจ็ดอยู่ในเรื่องของการเงินก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขหรือการใช้จ่ายเงินหรือรายได้อาจจะต้องกดดันอาจจะต้องวางแผนอาจจะต้องอดทนพอประมาณนะคะมันไม่สามารถได้เต็มร้อยนั่นเอง แต่สำหรับคนที่แบบพอพอเอ่อมีฐานะมี power มีการเงินที่ดีนะคะช่วงนี้มันจะเป็นการลงทุนการขับเคลื่อนหรือรายได้อะไรบางอย่างมันไม่ค่อยตอบโจทย์คุณนะคะได้แหละนะคะต้องบอกว่าได้เพราะอะไรคุณขยันมากหาเงินหาทองมากแต่มันมีรายจ่ายมาเสมอหรือแม้กระทั่งการประมูลการแข่งขันอาจจะมีการกดราคาตัดราคาเกิดขึ้นบางอย่างอาจจะต้องเอ่อมีการแบบ กู้หนี้ยืมสินก็ได้ช่วงนี้มังกรหลายๆท่านอาจจะมีจังหวะการกู้หนี้ยืมสินเพราะว่าต้นต้นเดือนเนี่ยหนึ่งสี่จับคู่กันในภพวินาศนั่นเองนะคะหรือบางคนช่วงนี้ใครมีเอกสารสัญญาการกู้หนี้ยืมสินเจ็ดหกเจอกันอาจจะมีการติดตามทวงถามได้นะคะเป็นช่วงหนึ่งเดี๋ยวมังกรฟังให้จบมันจะมีข้อดีเกิดขึ้นสำหรับมังกรอีกประเภทหนึ่งก็คืออ่าชีวิตหรือรายได้เนี่ย การเงินมันหนักหน่วงอ่ะต้องพูดจริงๆนะเพราะว่ามังกรหลายๆท่านมีความเสียหายมาอย่างต่อเนื่องนะคะกว่าจะฟื้นกว่าจะอะไรมันก็ใช้เวลาในจังหวะนี้ก็เหมือนกันบางคนนะคะในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานเนี่ยมันก็ได้มาใช้ไปหรืออาจจะมีมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารลูกน้องได้เป็นแค่ช่วงหนึ่งนะคะพอวันที่ยี่สิบแปดมกราคมเป็นต้นไปและหลายเดือนมากนะคะหรือต่อให้ดาวศุกร์เขามีการเปลี่ยนแปลงอ่ะก็ยังอยู่ในภพที่ดีอยู่นะคะคือดาวศุกร์ในช่วงหลัง ยี่สิบแปด มกราคมเขาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดหน้าที่การงานเริ่มโดดเด่นนะคะแล้วก็ ต่อให้มาเจอกับดาวพระราหูแต่เขาคือดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ หลักๆเลยคุณจะมีความก้าวหน้า คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน การทำธุรกิจกิจการนะคะ การเจรจาการค้าการขายเริ่มดีขึ้น เพราะว่าดาวพุธกับอาทิตย์เองก็มากุมรักคุณนั่นเอง ในขณะที่ดาวอังคารเนี่ยนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะลาภผล และเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุเข้าสู่เรือนอริ วันที่ ยี่สิบห้านะคะ ทำอะไรอ่ะ ถ้าไม่แข่งขันไม่ต่อสู้ไม่ใช่คุณนะ ยังไงคุณก็ต้องสู้ คุณก็ต้องเครียด คุณก็ต้องรับผิดชอบ คุณก็ต้องลุย แม่หมอบอกไว้ได้เลย แต่หลังจาก ยี่สิบแปด มกราคมเป็นต้นไปคุณโดดเด่นนะคะ ต่อให้คุณทำงานด่านการบริการการซื้อการขายการเจรจานะคะ เริ่มคล่องตัว อ่า เงินเริ่มดีขึ้น รายได้เริ่มเข้า ติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้าเริ่มตอบโจทย์ แต่จำไว้นะคะ ทุกอย่างจะต้องมีการแข่งขัน มีคู่ต่อสู้ หรือจะต้องมีการปรับปรุงการแก้ไขเสมอ เพราะอังคารอยู่เรือนอรินั่นเองนะคะ อยู่เฉยๆไม่ได้อะมันเหมือนแบบว่ามันจะต้องมีอะไรให้มังกรคลึกครื้นได้ตลอดเวลานะคะ อย่างที่บอกนะคะมังกรค่ะใครจะกู้หนี้ยืมสินช่วงต้นต้นเดือนมีโอกาสในขณะเดียวกันนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินเอกสารสัญญาต่างๆมันก็จะมาช่วงต้นปีเหมือนกันนะคะแต่ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายไปได้ดีและก็จะสบายใจมากยิ่งขึ้นก็คือช่วง ยี่สิบแปด มกราคมเป็นต้นไปนะคะแต่ข้อเสียของมังกรนี่แปดหกเจอกันนะคะบางทีอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ระมัดระวังกับตัวเองแต่กับ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องกลุ่มสังคมของคุณครอบครัวของคุณอ่ะคุณจะเต็มที่แปดหกพวกนี้บางทีเราจะเต็มที่มากไม่ได้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเราจะแบบ support ดูแลมากจนเกินไปไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วทุกการกระทำคุณเป็นคนรับผิดชอบอยู่คนเดียว นะคะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องดูนะคะสำหรับในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ย มันเหมือน มันเหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือบางทีเรามีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเราก็ทำไปแฟนก็ไม่ค่อยได้สนใจนะคะต้นต้นเดือนเรื่องของความรักไม่ค่อยสดใสระมัดระวังคำพูดการสื่อสารนะคะหรือบางทีก็ไม่ค่อยพูดค่อยจากันเลยนะคะบางคนก็พร้อมที่จะมีปัญหากันได้นะคะใน ในจังหวะนี้เองเนี่ยตัวมังกรน่ะถ้าเท่าที่แม่หมอสังเกตมานะมังกรน่ะ จะให้ความสำคัญกับงานกับความสำเร็จมาหลายปีแล้วเรื่องของความรักมีก็มีนะคะมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าลืมนะมังกรหลายๆท่านอาจจะมีความสะดวกในเรื่องของการเงินในเรื่องของสังคมแปดหกเจอกันเนี่ยแล้วอยู่ยาวๆอย่างเงี้ย คุณน่ะไปทำงานเข้ากลุ่มเข้าสังคมระมัดระวังนะคะถ้าเกิดคุณมีแฟนอยู่แล้วโอเคไปแต่ถ้าเกิด เอ่อไม่ใช่สิถ้าเกิด <laughs> คุณยังไม่มีแฟนอ่ะมันมันก็โอเคแต่ถ้าเกิดคุณมีแฟนแล้วหรือคนที่เข้าหาคุณอ่ะมีแฟนมีพันธะอยู่แล้ว เอ่อมันมันจะมีปัญหาภายหลังได้นะคะมังกรอาจจะมีปัญหานะคะดูดีๆก็แล้วกันโฟกัสงานเงินค่ะกำลังทุกอย่างนะสำหรับมังกรเนี่ยปีนี้มันเป็นปีของการที่กำลังที่จะเซตระบบอะไรใหม่ๆและการเริ่มต้นดีเริ่มมาแล้วนะคะแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าลักษณะการเดินทางของดวงดาวเนี่ยตั้งแต่ช่วงธันวาจนถึงประมาณมกราต้นต้นมกราจนถึงยี่สิบแปดดูมันเหนื่อยหน่ายใจนะคะมันมันวุ่นวายใจโดยเฉพาะการเงินโดยเฉพาะหน้าที่ความรับผิดชอบหรือลูกลูกหลานลูกน้องบริวารนะคะแต่เป็นช่วงเวลาหนึ่งสุดท้ายแล้วมังกรรู้รู้ได้เลยว่าสังเวียนชีวิตนี้ยังไงคุณก็ต้องสู้เครียดไปก็เท่านั้นเอามาเครียดเรื่องงานเรื่องเงินดีกว่านะคะ แล้วก็ จังหวะตลอดทั้งปี ดาวอ่ะมันดีมากนะเดี๋ยวมันย้ายนะเจ็ดแปดมาอยู่คู่กันดาวพฤหัสนะคะ ไปอยู่เรือนอริอาจจะต้องเบาในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อันนั้นค่อยไปว่ากันแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเดี๋ยวเจ็ดแปดเขามาอยู่ในเรื่องของการเงินนะคะบางคนดวงดีดวงขึ้นได้เงินก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้แต่อย่างใดก็ตามนะคะบางสิ่งบางอย่างมังกรต้องมีประสบการณ์ ไม่ประมาทนะคุณเป็นคนคิดเยอะ คุณเป็นคนระมัดระวังแต่บางอย่างบางเรื่อง เวลาคุณเต็มที่คุณเต็มที่จนเกินไปนั่นคือสิ่งที่มังกรต้องระวังนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องตั้งรับทุกเรื่อง ไม่ว่าคุณจะมีเงินเยอะเป็นนักธุรกิจหรือเป็นคนที่ทำงานตามปกติใดๆก็ตามพูดให้น้อยเอกสารสัญญาให้ละเอียดรอบคอบนะคะการใช้จ่ายเงินวางแผนให้ดี นะคะแล้วคุณมาดูกันว่าหลัง ยี่สิบแปด มกราคมเป็นต้นไปการงานของคุณจะมีความก้าวหน้ามีความโดดเด่นนะคะใครต้องการความสำเร็จเตรียมตัวได้เลยต้นต้นเดือนอาจจะวุ่นวายอาจจะต้องเซตระบบอาจจะต้องลุยอาจจะต้องเจรจานะคะแต่มันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นภายหลังเพราะฉะนั้นลุยตั้งแต่ต้นเดือนนะหลังไปปลายเดือนและยาวๆคุณเตรียมตัวเก็บเกี่ยวผลประโยชน์คุณได้เลยไปเลือกไพ่กันค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะชาวลัคนาราศีมังกร ก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้งสามกองกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สาม เลือกไพ่หนึ่งกองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีมังกรที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะมาดูไพ่ประจำตำแหน่งของคุณกัน โอ้นี่มีดวงอุปถัมภ์นะ เออมีเรื่องของการเงินเข้ามานะทำเป็นเล่นไปดวงดีนะเนี่ยมังกร จริงๆดวงงานดวงอะไรก็กำลังจะก้าวหน้าแล้วล่ะแต่ก็อาจจะไม่สบายใจเรื่องเงินสักหน่อยนึงหรือบางคนก็ในเรื่องของการวางแผนการลงทุนธุรกิจอะไรประมาณนั้นนะคะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งมันแค่แป๊บเดียวแต่ไพ่ใบนี้คือความโชคดีนะคะมีดวงอุปถัมภ์มีดวงช่วยเหลือมีดวง support อ่าเรื่องงานค่ะ ว้าว งานดีนะ อุ้ยงานดีกำลังจะมีข่าวดี อืม งานดีนะคะ คุณ ช่วงเนี้ย ทุกอะไรอะฮะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เอ่อมิตรภาพเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่งได้โอกาสงานมานะคะจริงนะคะทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะอดทนหน่อยมันมีจังหวะมี connection แปดหกจับคู่กันในภพสาชะด้วยเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างคุณจะเริ่มโดดเด่นเพราะฉะนั้นทำอะไรเตรียมตัวเตรียมเตรียมตัวพัฒนาหาโอกาสสร้าง connection คุณจะประสบความสำเร็จพ่อค้าแม่ค้าการเจรจาก็เหมือนกันบางสิ่งบางอย่างอ่ะคุณจะได้รับการ support การช่วยเหลือที่ดีไพ่กองนี้มีความโชคดีในเรื่องของการงานนะคะเอออ่าเรื่องเงินงานดีไม่เป็นไรขอให้เงิน อ่ะเหรียญเหรียญขึ้นสักนิดนึง <laughs> เออ บางคนอาจจะต้องทำสองอย่างสองเรื่องพร้อมๆกันนะในเรื่องของการเงินทำอาชีพเสริมนะคะเงินเข้ามาก็ออกไปเข้ามาก็ออกไปนะพอเดวิลขึ้นนะอาจจะมีดวงเสี่ยงดวงก็ได้นะลองลองดูแล้วกันแต่ไม่ค่อยเจอมังกรที่แบบมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะคะประสบการณ์แม่หมอยังไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ส่วนมากมาจากเรื่องงานนะคะมาจากเรื่องลงมือทำ มาจากเรื่องที่ตัวเองได้แบบ ใช้หยาดเหงื่อและแรงงานเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเหรียญไม่ขึ้นเลยแต่ไพ่เนี่ยแปลว่าเงินโอเคแหละนะคะเงินโอเค นะแต่ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะเอ่อแล้วก็มีเรื่องต้องจ่ายต้องลงทุนหรือจะทำอะไรเพิ่มอ่ะเข้ามาแล้วออกไปเนี่ยในเรื่องของการเงินนะคะอุ๊ยงานดีนะเนี่ยไพ่กองนี้เออเริ่มสดใสหน่อย เอ่อ ความรัก คนโสดนะ คนโสดเนี่ย ช่วงนี้ก็ไม่มีอารมณ์จะจีบใครหรอกค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ชัดเจนนะอยากทำงานอยากมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณอยากจะไปอยากจะทำนะคะช่วงนี้คนโสดอยู่เฉยๆนะคะอยู่ไม่ใช่ว่าแม่หมอบอกอยู่เฉยตัวคุณน่ะมันไปโฟกัสอะไรไม่รู้งานเป้าหมายอะไรเงี้ยความรักเฉยๆเออ อ่ะคนมีคู่มีแฟน อืม คนมีคู่มีแฟนเนี่ยบางทีคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือเปล่านะคะมันมีปัญหาเรื่องเงินทองสำหรับคนที่มีปัญหาเดี๋ยวแยกก่อนบางคนเขารักกันดีเอาเอาอย่างงี้สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของคู่ครองอ่าคู่ครองแบบปากเสียงกันอ่ะเรื่องเงินเรื่องมือที่สามเนี่ยช่วงนี้มันก็เอ่ออาจจะมีปากเสียงก็ได้ดาวพุธก็เดินเป็นปะด้วยเอาเป็นว่าในเรื่องของคนที่มีปัญหา พยายามคุยกันดีๆรับฟังกันนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้อ่ะสำหรับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยมันมันก็ไม่ค่อยสุขอะนะคะเพราะหกเจ็ดมันจับคู่กันมังกรนะอยู่กับงานนะคะบางทีแฟนคุณอาจจะต้องการความโรแมนติกบ้างนะคุณก็ใส่เติมกันไปบ้างหรือการดูแล take care อะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากไปเที่ยวแต่ตัวคุณอยู่กับงานนะคะอยู่กับงานนู่นนี่นั่นหรือแบบบางทีสัญญาว่าจะพาไปนู่นไปนี่ก็ไม่ได้ไปเพราะอะไรงานหน้าที่ความรับผิดชอบ ถ้าไพ่กองนี้ประกอบกับ ดวงดาวโหราศาสตร์นะแม่บอกว่า แค่จังหวะหนึ่งแหละมังกรหลายๆท่านน่ะนะคะมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดแบบโอ๊ยทุกนู่นนี่นั่นแต่มันเป็นเรื่องของความเคร่งเครียดหน้าที่ความรับผิดชอบในเรื่องของการงานการขยับขยายที่คุณจะต้องวางแผนตั้งแต่ต้นเดือนนะคะพอช่วงปลายปลายเดือนมันก็อาจจะเป็นจังหวะหนึ่งแหละที่คุณลุยแล้วนะคะทำแล้วซึ่งมันก็กำลังจะได้ผลดีอ่ากำลังพัฒนากำลังไปกำลังต่อเนื่องเพราะฉะนั้นไพ่กองนี้มังกรขึ้นอยู่กับ passion แรงบันดาลใจหรือเป้าหมายในชีวิตของคุณและจงเชื่อเถอะว่าโอกาสมีแน่นอนและคุณสามารถหาโอกาสหรือความช่วยเหลือได้นะคะช่วงนี้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีนะเออจัดได้จัดนะช่วงนี้นะหรือลูกค้าเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยติดต่อหรือสายเซลล์ต่างๆนะคะต้องมีการติดต่อ connection กันบ้างจะทำอะไรก็ทำนะคะสุดท้ายแล้วจะได้การตอบรับที่ดีโชคดีค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีมังกรที่เลือกไพ่กล่องที่สองนะคะไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะ โอ้โหมีจุดมุ่งหมาย ไม่อยากยุ่งกับใครนะเห็นปะแต่ก็นั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะมีหน้าที่ความรับผิดชอบเอาใจใส่ในจุดมุ่งหมายเอาใจใส่ในการงานเอาจริงเอาจังช่วงนี้นะคะมังกรเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ยุ่งกับใครอะ ดูงานก่อนนะเฮ้ยมังกรดวงดีนะเนี่ย อ้าว งานอาจจะมีแบบปรับแก้บ้างนะอาจจะแบบต้องต้องปรับหรือทำอะไรอะเราจะเหนื่อยอะเราจะเหนื่อยเอาพูดจริงๆนะ หน้าที่ความรับผิดชอบเราเยอะนะคะทุกสายนะตอนนี้เจ้าของธุรกิจกิจการการเจรจาการปรับปรุงเราเหนื่อยอะนะคะบางทีอาจจะต้องมีการคุยการเคลียร์หรือ ทำอะไรก็แล้วแต่มันมันต้องพึ่งตัวเองหมดอะแล้วบางคนอาจกำลังที่จะทำอะไรเพิ่มด้วยนะคะเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงแรกๆอ่ะเป็นอะไรที่คุณจะต้อง พึ่งตัวเองลุยนะคะพาลูกน้องไปให้ได้ต้องมีทั้งพระเดชพระคุณหนักๆไปทั้งพระเดชเพื่อจะควบคุมสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ การงานโอเคทุกอย่างนะแต่เหนื่อย และทำอะไรต้องรอบคอบบอกไว้ได้เลยนะคะ อ่าเรื่องเงินค่ะ แม่บอกว่า มังกร ติดไพ่ไว้ เอ้ย ไม่ใช่ติดไพ่ เอ่อ เขาเรียกอะไร เสี่ยงดวงสักใบมะ ไม่ชัด ไม่ชัดเจนนะ เพราะมังกรไม่ค่อยเจอว่าถูกหวยนะ แต่เสี่ยงไว้สักใบก็ดีนะ เพราะไพ่กองที่หนึ่งขึ้นเดวิลอันนี้เจ็ดมาเจ็ดดาบอะนะ ลองเสี่ยงไว้สักนิดหน่อยอะเรื่องการเงิน บางคนอาจจะได้เงินอะไรเพิ่มเติม แต่ว่ามันซ้ายขวาซ้ายขวา มันมีเงินแหละค่ะ แต่มันมีเรื่องออกตลอดเวลานะคะ เงินร้อนค่ะ เงินร้อน เงินผ่านมือตลอดเข้าซ้ายออกขวา หรือบางคนอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นนะคะ เงินโอเค ทุกสิ่งที่คุณทำมันได้หมด แต่มันไม่อยู่กับคุณไม่นานนะคะ ต้องรีบร้อนไปนู่นไปนี่ แล้วแต่ความจำเป็น แล้วแต่หน้าที่ความรับผิดชอบก็แล้วกัน บางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการหมุนเงินเพื่อการลงทุนก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินมันก็ดูแบบยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ หรือบางคนมีเงินเยอะมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการหมุนเงินนั่นเองช่วงนี้นะคะอ่ะต่อไปเรื่องของความรักค่ะ คนโสดค่ะ ไพ่ใบนี้ตอบตอบตอบตรงๆนะ โสดก็โสดอ่ะ เนี่ยไพ่อย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องเปิดแล้วล่ะนะคะ คนโสดยังไม่คิดทำอะไรหรอก เพราะอะไร มันมีเป้าหมาย มันมีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบ มันมีสิ่งที่เป็นเขาเรียกอะไร เป็นแรงบันดาลใจที่คุณอยากจะพิชิตน่ะ ช่วงนี้คุณทุ่มเทกับเรื่องพวกนั้นนะคะ ภาวะแบบแฮงแมนควีนดาบเนี่ยไม่มีแฟนหรอก ถ้าไม่หาก็ไม่มีนะ อยู่ไงก็อยู่อย่างนั้น อ่ะ ทีนี้ ด้วยความที่หกเจ็ดเขาอยู่พบกันนะ เอางี้ดีกว่า ความรักคนมีคู่สำหรับความรักที่ดี อ่า มีแฟนที่ดี ไม่มีปัญหากันเป็นยังไงช่วงนี้ นะคะ เออ ไม่ค่อยคุยกันหรือเปล่า ก็โอเคนะ ไม่ค่อยหวานแต่ก็ไปได้ดี อ่า ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อย เพราะอะไร ก็คุณก็ทำงานนะคะ ตัวแฟนของคุณเองก็อาจจะเข้าใจ แต่ก็ แต่ก็อยากให้สนใจบ้างนะคะ สุดท้ายแล้วคุณต้องหาจุดตรงกลางนะ ความรักมันจะได้โอเค มันไปได้ดีนะคะ แต่ต่างคนต่างอยู่ โดยเฉพาะตัวคุณอ่ะ มันอยู่กับเรื่องงาน เรื่องเงินซะมากกว่านะคะ เอาเป็นว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เราต้องร่วมแรงร่วมใจพัฒนาเติมเต็มให้กันมันจะดีกว่านี้นะคะ สดใสกว่านี้ แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรือไม่ค่อยพูดกันมากกว่า คนที่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ อืม มันมันไม่โอเคหรอกนะ แต่ก็ยังไม่เลิกลากันนะ เออ อ่ะ ใครมีปัญหาอะไรกัน เดี๋ยวก็ง้อกันนะนะคะ มันจะต้องมีสักคนนะ <laughs> นะคะ บางคนอาจจะเงียบๆหายๆไปต้องง้อ นะคะ ไม่คุณหรือเขาก็ต้องง้อมันถึงจะโอเคนะคะ หรือใครมีมีอะไรซ้อนแต่ยังเลิกไม่ได้นู่นนี่นั่น มันก็ยังเลิกกันไม่ได้ มันต้องมีการง้องอนกันเกิดขึ้นนะคะ โดยรวมโดยสรุปไพ่กองนี้ถือดาบเลยนะคะ ภาระหน้าที่มาเต็มที่ สายลุยเอาจริงเอาจังทำเต็มที่ละเอียดรอบคอบนี่คือดวงของมังกรและก็เป็นมังกรอยู่แล้วคือดาวเสาร์สไตล์นี้แหละค่ะชีวิตมังกรช่วงนี้นะคะเออแต่ดวงดาวมันก็บอกอยู่แล้วว่าในเรื่องของการงานนะคะกำลังมีความก้าวหน้ามีความโดดเด่นแต่ภาระหน้าที่ของคุณน่าจะแน่นพอสมควรโชคดีค่ะ ลัคนาราศีมังกรที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะ ช่วงนี้นะคะ เอ่อคิดมีความคิดนะคะมีอุดมการณ์มีความคิดมีมุมมองแต่ยังไม่ได้ทำอะไรนะคิด <laughs> แล้วก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาได้ดีช่วงนี้รับฟังได้ดีเนี่ยกำลังมองไปหลายๆอย่างนะคะมังกรเนี่ยมีความคิดมาหน้าที่ความรับผิดชอบอ่ะเรามาดู ในเรื่องของการงานค่ะ คิดเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยแหละนะคะ อ่าเฮ้ยมังกรเนี่ยเขาต้องทำอะไรด้วยตัวของเขาเองนะด้วยฝีมือเนี่ยเขาเอาอยู่ โอ้ช่วงนี้เอาจริงเอาจังนะเรื่องงาน ตอบได้เลย นะตอบได้เลยอยู่กับงานค่ะ บางอย่างอาจจะต้องรอหน่อยนะมังกรเพราะว่าหกเจ็ดมันอยู่คู่กันแล้วเกิด Hanged Man Hermit อย่างเงี้ยนะคะแปลว่าอะไรแต่ไพ่มันใหญ่ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานน่ะบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องรอใช้เวลาทุ่มเทเต็มที่ทำเต็มที่หรืออ้าว Hermit อาจจะ ทุ่มเทแล้วอย่างเดียวไม่พอณตอนนี้มันอาจจะดูไม่โดดเด่นอาจจะดูยังไม่มีออร่ามันต้องปรับไหม Hermit ต้องชูตะเกียงสักนิดนึงทำการตลาดอะไรพวกนี้นะคะ เอาเป็นว่าในเรื่องของการงานเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะบางสิ่งบางอย่างอ่ะอาจจะต้องมีการติดต่อแน่นอนละคุณเต็มที่นะคะแต่อาจจะต้องรออ่าบางอย่างต้องรอบางทีคุยงานโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่รอหน่อยนะคะเออช่วงนี้อาจจะแบบเฮ้ยรายได้มันปิดงานปิดจบยังไม่ได้คุณรอแต่คุณต้องลงมือทำบางอย่างรอแน่นอนเนี่ยคือ Hanged Man นะคะหรือพวกทำงานประจำข้าราชการต่างๆก็ยังอยู่ในภาวะที่แบบ เออทำงานเต็มที่เลยนะคะทำงานเต็มที่เลยพวกนี้อุทิศตัวเสียสละแปลว่าช่วงมกรางานจะเยอะงานจะหนักพอสมควรนะคะเป็นอะไรที่ต้องทำต้องรอต้องทุ่มเทอ่า นะคะบางคนอยากจะลาออกจากงานยังยังยังนะคะยัง อ่าต่อไปเรื่องของการเงิน ค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ อืม นะคะงานโอเค เหรียญนะไม่ขึ้นเลยนะแม่หมอว่าเดี๋ยวก่อนไพ่กองที่สองไม่แน่ใจนะคะก็ไพ่ไพ่ไพ่เมจิเอ่อเขาเรียกอะไรไพ่ Judgment เนี่ยขึ้นนะเอาจริงแล้วอ่ะไม่ว่าการเงินคุณจะรู้สึกแบบเซ็งๆแย่ๆ Judgment มีสองกรณีนะคะมีสองกรณีจริงๆก็คือว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณแย่กำลังฟื้นกำลังมีข่าวดีมีการเริ่มต้นที่ดีมีสี่ไม้เท้ามี Magician นะคะเออการเงินกำลังฟื้นและกำลังดีบางคนอาจจะมีโอกาสทางด้านการทำธุรกิจที่จะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นอันนี้กรณีแรกกำลังดีขึ้นกำลังมีข่าวดีกรณีที่สองนะคะช่วงนี้ ใครมีอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อภาวะหนี้สินก็อาจจะมีการติดตามทวงถามเกิดขึ้นได้ judgment คำพิพากษานะช่วงนี้นะก็แต่หลักๆแล้วน่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินแหละเพราะสี่ไม้เท้าก็เกิดขึ้นนะคะเออนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้านี้ใครมีพันธะอะไรมันก็เป็นจังหวะ judgment คือมันเป็นช่วงเวลาแล้วว่าที่จะประกาศ <laughs> เปล่าประกาศอ่าถ้าถ้าแย่ก็จะฟื้นและฟื้นและแต่ถ้าเกิดถึงช่วงเวลาต้องชำระถึงเวลาต้องติดตามทวงถามมันจะมาอ่าช่วงนี้แหละนะคะในเรื่องของการเงินนะคะเอ่อ ความรักคนโสดค่ะ เออมันสดโอ้คนโสดเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนนะบางทีเขาคิดคิดไปงั้นแหละเขาเหนื่อยนะคะมังกรเหนื่อยแล้วช่วงนี้คนโสดก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะคนโสดแล้วก็ อยู่สบายๆนะคะเป็นอิสระได้มากพอนะซันหรือต่อให้มีนะก็ไม่เสียสละความโสดให้ใครช่วงนี้เพราะรายงานเงินมันก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญสำหรับคุณทีนี้เรื่องของความรักคนมีคู่มีแฟนที่รักกันดี อือหือหกถ้วยไปเลยจ้า โอ้ยมันเป็นยังไง <laughs> เออ ก็ความสัมพันธ์ก็ดีกันอยู่นะแต่ว่าพอมีสิบดาบเนี่ยมันอาจเรามองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะอาจจะเป็นในเรื่องของการเจ็บป่วยการทำงานเยอะก็ได้หรือแฟนคุณคนรักคู่ครองของคุณอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นหรือมีค่าใช้จ่ายช่วงนี้ในเรื่องของการงานทำงานหนักเหลือเกินนะคะเป็นไปได้แต่ความรักยังดีในความรักที่ดีนะอ่ะในความรักที่มันมีปัญหากันล่ะเป็นยังไง โอ้โห ไม่คุยกันนะจ๊ะ อ่าต่างคนต่างอยู่จ้าไม่ติดต่อสื่อสารกันนะเอาสิเอาสิอ่ะโอ้โหถือดาบกันเลยไปจ้า อ่ะ เธอถ้ามังกรท่านใดมีปัญหาเรื่องของความรักไต่ตองกันให้ดีต่างคนต่างอยู่กันไปก่อนค่ะนะคะแล้วเมื่อถึงเวลาค่อยมาขอโอกาสค่อยมาขอคุยกันเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครง้อใครแน่นอนนะคะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าความรักมันยังคงโอเคกันอยู่ยังรักกันอยู่ค่อยมาขอโอกาสกันภายหลังตอนนี้พูดไปก็เท่านั้นถ้ามีปัญหากันนะมันต้องเงียบต้องปล่อยผ่านต้อง ต้องต้องว่างกันบ้างอะนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะดีเองโดยรวมโดยสรุปไพ่กองนี้เหมือนกับว่าคุณกำลังคิดจะทำอะไรหรือกำลังทำอะไรซึ่งผลมันยังไม่ได้มาสำเร็จในช่วงนี้ไพ่บอกเฮ้ยต้องรอแต่สำเร็จนะเออฟังให้ดีก่อนบางอย่างอ่ะคุณรู้อยู่แล้วมังกรนะไม่เคยมีอะไรหรอกทำวันนี้ได้ปุบปับปุบปับเลยอ่ะคุณจะต้องแบบคิดเครียดวางแผนนั่นแหละตัวคุณแล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้คำตอบเองในความก้าวหน้าในเรื่องของการงานแม่หมอเน้นหนักไปเรื่องงานเพราะว่าอะไรรู้ไหมมังกรอ่ะ ฟุกไม่เท่าไหร่แต่ถ้างานอ่ะงานเดินไปข้างหน้าด้วยฝีมือศักยภาพคุณจะได้เงินนะคะเพราะฉะนั้นโฟกัสไปที่งานใครมีโปรเจกต์โครงการงานใหม่ๆเข้ามาลองศึกษาแต่ช่วงนี้อาจจะต้องรออาจจะต้องวิจัยอาจจะต้องรอข่าวดีนะคะมันยังไม่ได้มาช่วงนี้เพราะฉะนั้นรอหน่อยแล้วกันมังกรโชคดีอยู่นะโชคดีจ้ะ